แนวโน้มนะครับทิศทางฟันโฟของตลาดหุ้นไทยในช่วงปีหน้าจะเป็นอย่างไรครับเรามาพูดคุยกันกับผู้เชี่ยวชาญนะครับดร.จิติพล พฤกษาเมธานันท์นักกลยุทธ์การลงทุนจากบลจ. ยู โอ บี ประเทศไทยนะครับอยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับคุณจิติพลครับส่วนที่เกี่ยวข้องกับฟันโฟลโดยตรงส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของทิศทางค่าเงินนะครับน่าจะมีปัจจัยที่อาจจะมีผลต่อการตัดสินใจด้วยเหมือนกันนะครับประเมินถึงทิศทางค่าเงินบาทครับในส่วนของปีหน้าเนี่ยเรามีการประเมินแนวโน้มทิศทางอย่างไรบ้างครับ
ปีหน้าเงินบาทน่าจะเป็นลมส่งสำหรับตลาดทุนไทยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝั่งของเงินทุนไหลเข้านะครับทาง
ครับ
ยู บี เอ เอ็ม เนี่ยก็ประเมินไว้ว่าเงินบาทมีโอกาสที่จะแข็งค่าลงไปนะครับ ก็มองปีหน้าเนี่ยน่าจะอยู่ในกรอบประมาณ สามสิบสอง ถึงประมาณ สามสิบสี่ ได้นะครับ ก็ถือว่ามีความเป็นไปได้สูงเลยที่จะแข็งค่าจากปีนี้นะครับจุดที่จะทำให้เงินบาทแข็งค่าก็มีหลายอย่างด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือทิศทางของเงินดอลลาร์ที่เราเริ่มเห็นการอ่อนค่าตั้งแต่ในช่วงปลายปีนี้นะครับ ก็เชื่อว่าถ้าปีหน้าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยมีการเริ่มใช้นโยบายการเงินที่ผ่อนคลายนะฮะ หรือว่า ขึ้นดอกเบี้ยน้อยลงนะครับ ก็จะเป็นแรงส่งให้ดอลลาร์เนี่ยสามารถอ่อนค่าต่อในขณะเดียวกันเนี่ยภาพรวมของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยก็ยังคงเป็นปัจจัยหลักนะครับ ที่ทำให้เรามองว่าเงินบาทมีโอกาสที่จะแข็งค่าได้นะครับ ก็ปัจจัยหลักที่น่าจะทำให้เราเกินดุลได้จริงๆเนี่ยก็คือราคาน้ำมันนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าปรับตัวลงมาแล้วก็อยู่ในระดับที่ต่ำสุดตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ ถ้าเกิดปีหน้าเศรษฐกิจไม่ได้รุนแรงมากนะครับ แล้วก็ราคาน้ำมันไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นไป ตัวนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกที่ทำให้เงินบาทมีโอกาสที่จะแข็งค่าต่อเนื่องได้ในช่วงปี สองพัน ยี่สิบสาม ครับ
ครับจากเงินบาทที่แนวโน้มแข็งค่านะครับแล้วประเมินกันต่อกับฟันโฟบ้างฮะทิศทางของเม็ดเงินทุนต่างชาติเนี่ยในปีหน้าจะเป็นยังไงนะครับ
จุดที่ผมคิดว่าน่าสนใจจริงๆในส่วนของเงินทุนไหลเข้าเนี่ยอาจจะไม่ได้สืบเนื่องมาจากค่าเงินโดยตรงนะครับ ก็ต้องมองสองอย่างก็คืออัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยถ้าเกิดแข็งค่าก็ดีนะครับ นักลงทุนก็กล้าเข้ามาแต่ก็ต้องมองดูในฝั่งของพื้นฐานของการลงทุนด้วยว่าเขาจะเข้ามาในไหนนะครับ ในฝั่งของตราสารหนี้เนี่ยผมยังค่อนข้างมีมุมมองเชิงลบนะครับ แล้วก็เชื่อว่าโอกาสที่เงินทุนจะกลับเข้ามาเนี่ยก็ยังถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับปีนี้ก็คือประมาณ หลักประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น ล้านนะครับ เพราะว่าผลตอบแทนของ พันธบัตรรัฐบาลของเราเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่เรียกว่าไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วก็อยู่ในช่วงที่ธนาคารกลางสหรัฐยังใช้ดอกเบี้ยสูงอยู่นะครับ แต่ว่าในฝั่งของหุ้นเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่า sector หลักๆของเราเนี่ยว่าจะเป็นพลังงานนะครับกลุ่มการเงินหรือว่ากลุ่มค้าปลีกเนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวตามภาพของเศรษฐกิจค่อนข้างสูงนะครับ ตรงนี้ก็เชื่อว่าน่าจะเป็น ปัจจัยหลักที่สามารถดึงเงินทุนไหลเข้าจากต่างชาติได้ด้วยนะครับก็เรียกว่ามีทั้งเงินบาทที่แข็งค่านะครับแล้วก็มีกลุ่มอุตสาหกรรมที่เชื่อว่าน่าจะฟื้นตัวได้ในช่วงที่ดอกเบี้ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับในฝั่งของหุ้นเนี่ยเราก็ประเมินนะครับว่าน่าจะมีเงินทุนไหลเข้าประมาณแสนล้านนะครับซึ่งก็ถือว่าจริงๆแล้วถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าเราย้อนกลับไปในช่วงกลางปีนี้ก็จะสังเกตเห็นว่าเราก็จะมีเงินทุนไหลเข้าระดับประมาณ สองถึงสาม แสนล้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างปกตินะครับถ้าเกิดตลาดเนี่ยไม่ได้ปิดรับความเสี่ยงก็เชื่อว่าน่าจะมีกระแสเงินทุนไหลเข้าแล้วก็ทำให้ตลาดเราสามารถฟื้นตัวได้ต่อเนื่องครับ
ครับปัจจัยที่ทำให้บรรดานักลงทุนต่างชาตินะครับรวมถึงบรรดากองทุนเนี่ยมีความมั่นใจกล้าขนเงินเข้ามาลงทุนในบ้านเราหลักแสนล้านเนี่ยแยกออกมาเป็นราย sector ต่างๆรวมถึงความมั่นใจรายปัจจัยเนี่ยคุณจิติพลมองเรื่องไหนเป็นสำคัญครับ
ผมเชื่อว่าปัจจัยหลักน่าจะมาจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจีนนะครับแล้วก็การยกเลิกการใช้
อืมฮึ
Zero Covid ตัวนี้เนี่ยเป็นภาพที่เรียกว่ากลับหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับทำให้ในฝั่งของเอเชียเนี่ยนักลงทุนต่างชาติเนี่ยมองเหมือนกันเลยว่าปีนี้น่าจะเป็นปีที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็โอกาสกับความเสี่ยงเนี่ยเรียกว่าโอกาสก็ถือว่ามากกว่าความเสี่ยงนะครับถ้าเกิดจีนสามารถเปิดได้แล้วก็
ครับ
เราเริ่มมองเห็นนะครับหลายประเทศที่ยังมีความกังวลเรื่องกับ geopolitics อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสหรัฐกับจีนนะครับหรือว่าในฝั่งของยุโรปตรงนี้เนี่ยก็จะมี flow ที่ย้ายจากในกลุ่มนั้นเข้ามาในฝั่งของอาเซียนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง flow ของนักลงทุนจีนนะครับที่ไปลงทุนในฝั่งของอเมริกานะครับพอมีปัญหาเรื่อง geopolitics เรื่องความไม่แน่นอนทางการเมืองเนี่ยเขาก็มีความกังวลนะครับแล้วก็ ย้ายมาลงทุนในฝั่งของเอเชียมากขึ้นซึ่งอาเซียนก็ได้รับผลประโยชน์นะครับเช่นเดียวกับในฝั่งนักลงทุนฝั่งตะวันตกนะครับที่อยากจะลงทุนในจีนนะครับแต่ว่าบางทีแล้วด้วยนโยบายเนี่ยอาจจะไม่ได้เอื้อมากนักแล้วเขาก็ยังมีความกังวลนะครับว่าถ้าเกิดจีนกับสหรัฐเนี่ยเกิดเข้าสู่สงครามการค้ากันอีกรอบจะทำยังไงดีนะครับตรงนี้ก็เชื่อว่าในฝั่งของเอเชียแล้วก็อาเซียนเนี่ยก็เรียกว่าเป็นเอ่อเรียกว่าเป็น choice อีกหนึ่ง choice นะครับที่เขาสามารถเข้ามาลงทุนแล้วก็ลุ้นกับการเปิดเมืองของจีนได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนในสินทรัพย์จีนโดยตรงครับ
ครับจากความเสี่ยงนะครับความผันผวนของเศรษฐกิจที่หลายคนก็มองว่าปีหน้าน่าจะยังคงอยู่ต่อไปนะครับอาจทำให้ประเทศไทยเนี่ยกลับมามีความน่าสนใจมากขึ้นจากการลงทุนนะครับของต่างชาติไม่ว่าเป็นการลงทุนโดยตรงนะครับหรือว่าการเข้ามาก่อสร้างโรงงานหรือว่าสายพานการผลิตต่างๆนะครับประเมินแนวโน้มของการเข้ามาลงทุนในบ้านเราหน่อยในฝั่ง real sector จะเป็นยังไงบ้างแล้วถ้าหากว่ามีการเข้ามาเพิ่มจริงเนี่ยนะครับจะส่งผลต่อ sector ไหนบ้างกลุ่มอุตสาหกรรมไหนที่จะได้ประโยชน์ครับ
Real Sector จะมีความต่างกับ Financial Sector อยู่เล็กน้อยนะครับก็คือเศรษฐกิจฟื้นตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าการลงทุนระยะยาวเนี่ยจุดเด่นของเมืองไทยก็จะย้ายไปนะครับเพราะว่าต่างชาติในใจเขาเข้ามาลงทุนแบบโดยตรงในกลุ่มธนาคารพลังงานเนี่ยก็เรียกว่าค่อนข้างซับซ้อนนะครับแต่ว่ากลุ่มที่มีประโยชน์จริงๆเนี่ยกับเขาก็คือในฝั่งของอุตสาหกรรมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่เป็นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าในกลุ่มที่เป็นกลุ่มยานยนต์นะครับตัวนี้เราก็มองเห็นภาพค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า โครงสร้างพื้นฐานของเราเนี่ยดีกว่าประเทศในฝั่งของอาเซียนอื่นๆด้วยกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของโลจิสติกส์นะครับก็ค่อนข้างดีนะครับตอนนี้เราเชื่อว่าก็น่าจะเป็น กลุ่มอุตสาหกรรมที่ค่อนข้างเนื้อหอมนะครับแล้วก็ มี demand ในประเทศที่คอยสอดรับด้วยนะครับตรงนี้ผมเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงที่พอเปิดประเทศขึ้นมาจริงๆเนี่ยอาจจะมีเงินทุนไหลเข้ามาในกลุ่มนี้นะครับกลุ่มท่องเที่ยวกับกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็เป็นสองกลุ่มที่เราคิดว่ามี potential สูงเช่นเดียวกันนะครับเราก็ เล็งเห็นนะครับว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยพอเวลาเขาเข้ามาแล้วช่วงก่อนหน้านี้เขาอาจจะมองประเทศไทยนะครับเป็นประเทศอุตสาหกรรมนะครับเข้ามาลงทุนแล้วก็ ส่งออกนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยก็เริ่มเห็นว่าประเทศเราเนี่ยก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการท่องเที่ยวเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับตรงนี้เราก็เริ่มเห็นว่ามีหลายๆประเทศนะครับที่ชวนนักลงทุนในประเทศเขานะครับมาลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ในประเทศเรานะครับเพื่อเรียกว่าเป็นแต้มต่อสำหรับการท่องเที่ยวซึ่งตรงนี้เราก็ยังค่อนข้างมองเป็นบวกนะครับแล้วก็ เชื่อว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่จะมีการยกเลิก Zero COVID Policy ของจีนเนี่ยก็น่าจะเห็นไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนจีนนะครับหรือว่านักลงทุนในฝั่งของเอเชียเนี่ยที่ให้ความสนใจการลงทุนทางตรงนะครับทั้งในกลุ่มอุตสาหกรรมแล้วก็ในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับโอเคครับวันนี้ชัดเจนมากครับขอบคุณมากครับคุณจิติพลครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่นแหละครับเป็นมุมมองที่น่าสนใจมากนะครับปีหน้าบาทไทยมีโอกาสพลิกกลับมาแข็งค่าได้หลักสามสิบสองบาทถึงสามสิบสี่บาท
ครับ
ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วก็เม็ดเงินลงทุนต่างชาติน่าจะไหลเข้ามาจากปัจจัยค่าเงินบาทด้วยรวมถึงเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่มีการฟื้นตัวนะครับหลักแสนล้านกลุ่มธุรกิจที่ได้ประโยชน์ก็คือกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวอสังหาและก็ภาคอุตสาหกรรมนั่นเองครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ในทุกช่องทางการออกอากาศออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการสด รวมไปถึงวิดีโอข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจมากมายครับ